ครับพี่น้องครับ วันนี้พบกับครูอ้วนชวนกินอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูอ้วนอยู่ที่งานมหกรรมหนังสือภาคอีสานครับผมพี่น้อง อันนี้อยู่บน ชั้นลอยนะครับผม อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ อาคารหอกาญจนาภิเษก ภายในงานก็จะมีบูธนะครับ หนังสือวันนี้วันแรกนะครับ พี่น้อง มีบูธหนังสือนะครับ หลายบูธเลยนะครับ เป็นงานมหกรรมหนังสือและเครื่องเขียนนะครับ สองงานเลยจัดด้วยกันนะครับ ก็งานมหกรรมหนังสือครั้งที่เก้านะครับ แล้วก็งานมหกรรมเครื่องเขียนครั้งที่สี่นะครับผม ในบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่ นะครับ มหกรรมเครื่องเขียนมันจะอยู่ข้างนอกนะครับ ในนี้จะมีแต่หนังสือนะครับ ก็อยู่ภายใต้การควบคุม เข้มงวดนะครับ ของมาตรการป้องกันโควิดนะครับ อ่านะครับ มีหลายสำนักพิมพ์เลยนะครับผม ลดราคาด้วยนะครับ หลากหลายสำนักพิมพ์แล้วก็ อยู่ในราคาที่ถูกนะครับอันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์ของครูอ้วนนะนี่ นั่นๆ โอ้เดี๋ยวต้องลงไปดูละเมื่อกี้ เมื่อกี้ขึ้นมาไม่ได้ดูนะครับ แล้วก็มีให้ร่วม กิจกรรมหลายอย่างนะครับ กิจกรรมบนเวทีก็เพิ่งจบลงไปนะครับ เมื่อกี้ นี่ครับผม นี่นะครับ กิจกรรมบนเวทีนะมันจะมี อ่า รองอธิการบดีนะครับ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ได้ขึ้นมาบรรยายนะครับ จบลงไปแล้วนะครับ งานนะครับ มีอยู่ประมาณผมว่าจำไม่ค่อยได้นะครับ มีอยู่ประมาณ ห้าวันนี่มั้ง นะครับนี่ นะครับ บรรยากาศนะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ อืม นะครับ สินค้าประเภทนี้มีเยอะนะครับนี่นี่ พวกตุ๊กตาพวกอะไรนี่ ที่เป็นแบบอนิเมะนะคะเขาเรียกว่าอนิเมะเนาะโซนนู้นจะเป็นอนิเมะหมดเลยนะครับ พี่น้องครับ อ่า งานมีวันนี้วันแรกนะครับ อ่า เขาไม่ได้จัดมา นานนะครับ ปกตินี่คนจะเยอะมากนะครับ แต่ว่าปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับเนาะ อ่าไม่ว่างานอะไรก็จะนั่น อันนี้ หนังสือนี่ก็คือว่า ลดราคาเยอะนะครับ ลดราคาหลายหลาย หลายสำนักพิมพ์เลยนะครับ เล่มละห้าสิบบาทพวกนวนิยายพวกอะไรนิยายอะไรต่างๆนะครับเยอะมาก นะครับ หนังสือติวนะครับเตรียมติวเตรียมสอบอะไรเยอะมากนะครับพี่น้อง เครื่องเขียนก็เยอะนะครับ แต่ว่าทุกปีนี่มันจะเยอะกว่านี้แหละคนก็จะเยอะ แต่ปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับก็จะ ตามอัตภาพนะครับพี่น้อง คนก็จะน้อย กว่าทุกปี นะครับเนาะ อ่า ตอนนี้เวทีว่างอยู่นะครับเพราะว่า เพื่อนยังเพื่อนให้อธิการบดีรองรองอธิการบดีเพิ่งบรรยายจบไปนะครับนี่เป็นพวก นี่นะครับ ไม่ซื้อก็มีนะครับพี่น้อง เรามา อ่าน เพื่อได้รับความรู้นะครับประดับความรู้อ่านฟรีนะครับ แต่ว่าก็ซื้อซอยเพิ่นได้จากน้อยนะครับเนาะ อ่านี่เห็นไหมครับลด สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นนวนิยายเป็นสมุดบันทึกเป็นอะไรโอ้เยอะเยอะ นะครับอ่า โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้อ้วนก็ นะครับเอาบรรยากาศงานนะครับมาฝากพี่น้องครับผมครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ